Share the Love Forward นะครับ เกิดขึ้นมาอย่างอัศจรรย์นะครับ ผมยังจำวันแรกๆที่เริ่มต้นได้ คงไม่มีใครคาดคิดนักนะครับว่าเพจนี้จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญจริงๆในการนำพระพรมาสู่พี่น้องจำนวนมาก ผมขอบคุณพระเจ้าที่การเริ่มต้นตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้นะครับ ครบหนึ่งปี ทีมงานทุกท่านทำงานอย่างหนักมาก ด้วยความทุ่มเทและก็เสียสละ และผมเชื่อว่าทุกคลิปทุกรายการที่เพจนี้ได้ทำได้สร้างกำลังใจได้สร้างหนทาง ให้แนวคิดให้ทางออก แล้วก็ให้พระวจนะของพระเจ้าแก่คนมากมายด้วยนะครับ ผมเชื่อจริงๆว่าคนไทยไม่เพียงแค่ในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าทั้งโลกนี้เนี่ยได้รับพระพรจาก Share Love Forward ก็ขอให้ขวบปีข้างหน้านะครับ เห็นทิศทางเห็นการทรงนำของพระเจ้าชัดเจนมากยิ่งขึ้น และขอส่งกำลังใจแล้วก็คำอธิษฐานไปถึงทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ